ไขปริศนาฆาตกรรมไร้ร่องรอย เธอทำให้ผู้ชายตกหลุมรัก แล้วทิ้งพวกเขาไว้กับความตายที่ถูกจัดฉากอย่างแนบเนียน ใครจะคิดว่าเสียงหัวเราะอ่อนหวานของผู้หญิงคนหนึ่ง จะกลายเป็นเสียงสุดท้ายที่เหยื่อได้ยิน นี่คือเรื่องจริงของคานาเอะคิจิมะ หรือที่ญี่ปุ่นขนานนามว่า แม่ม่ายดำแห่งเว็บหาคู่ ฆาตกรหญิงที่ไม่เคยใช้มีด ไม่เคยใช้ปืน แต่ใช้ความรักเป็นทั้งอาวุธและเหยื่อล่อ เหยื่อไม่เพียงแค่สูญเสียเงิน แต่หลายคนสูญเสียชีวิต โดยไม่มีแม้แต่รอยนิ้วมือของเธอ ในห้องขังประหารที่เงียบงัน เธอยังคงยืนยันว่า ฉันไม่เคยฆ่าใคร แต่เหยื่ออย่างน้อย3รายตายด้วยวิธีเดียวกัน เธอคือผู้โชคร้าย หรือฆาตกรที่ฉลาดที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่น ถ้าคุณชอบเรื่องราวเขย่าขวัญที่อ้างอิงจากความจริง กดติดตามไว้เลย เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่อง แต่มันคือจิ๊กซอว์แห่งความลับ ที่คุณต้องไขไปพร้อมกัน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนต่อจากนี้ เรื่องจริงยิ่งกว่าละคร
จุดเริ่มต้นของคดี ชายหลายคนตายอย่างเป็นปริศนา เหยื่อรายที่ 1 ทาคาโอะ เทราดะ เดือนสิงหาคมปี 2009 ที่เมืองโอมุ จังหวัดโตเกียว ชายวัย 53 ปี ถูกพบอยู่ในบ้านของตัวเอง ท่ามกลางบรรยากาศชวนเชื่อว่าเขาฆ่าตัวตาย มีถ่านเผาไหม้ในห้อง ควันและกลิ่นคาร์บอนมอนอกไซด์ทั่วบริเวณ เหยื่อตายจากการสำลักควัน แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นการฆ่าตัวตายตามหลักฐานที่ปรากฏ แต่มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เขาไม่เคยมีประวัติซึมเศร้า เขาเพิ่งทะลึ่งโอนเงินหลายแสนเยนให้กับหญิงคนหนึ่งที่เขารู้จักกับเว็บหาคู่ ครอบครัวของเขาสงสัยทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะทั้งชีวิตเขาไม่เคยพูดถึงการแต่งงานหรือความรักกับใครมาก่อน จนกระทั่งได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคานาเอะคิจิมะ กรณีถูกปิดอย่างเงียบแต่ไม่นานหลังจากนั้น เหยื่อรายที่ 2 เคนโซอันโดะ ตุลาคมปี 2009 เมืองโนดะ จังหวัดชิบะ ไฟไหม้ปริศนาบ้านของชายวัย 80 ปีที่เกษียณแล้ว ร่างของเขาพบในสภาพถูกไฟคลอก แต่หลักฐานพบว่าเป็นการเผาไหม้ตั้งใจมากกว่าอุบัติเหตุ มีร่องรอยน่าสงสัยเพิ่มขึ้น พบว่าเขาเพิ่งถอนเงินจำนวนกว่า 4.5 ล้านเยน หรือ 1.3 ล้านบาท ในเวลาไม่นานก่อนหน้า กล้อง ATM บันทึกภาพหญิงรูปร่างท้วม ใส่หมวกอำพรางหน้าตา มาถอนเงินแทนเขา ภาพคมชัดจนตำรวจเริ่มจับเชื่อมโยงได้ เจ้าของบ้านรายนี้เคยพูดกับเพื่อนบ้านว่า เขากำลังหาคู่แต่งงานผ่านอินเทอร์เน็ต และกำลังช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหนี้ ไฟไหม้ถูกตีเป็นอุบัติเหตุ แต่ตำรวจเริ่มสงสัย และพบชื่อเดียวกันอีกครั้ง เหยื่อรายที่ 3 โยชิยุกิ โออิเดะ ธันวาคมปี 2009 ชายวัย 41 ปีถูกพบเสียชีวิตในรถยนต์เช่าที่เมืองฟุจิมิ จังหวัดไซตามะ ในรถมีเตาถ่านวางอยู่ เหตุการณ์ถูกจัดฉากให้ดูเหมือนฆ่าตัวตายอีกเช่นกัน แต่สิ่งผิดปกติชัดเจนขึ้น ครอบครัวเขายืนยันว่าเขาไม่มีปัญหาส่วนตัว และไม่เคยพูดถึงการฆ่าตัวตายเลย รถถูกล็อกจากด้านนอก และคนสุดท้ายที่เห็นเขายังมีชีวิตอยู่ ก็คือผู้หญิงคนเดิม คือคานาเอะ คิจิมะ จุดเริ่มต้นของการล่าเหยื่อ วิธีการของแม่เหมาดำ Black Widow หลังจากเหยื่อรายที่ 3 ตายอย่างมีเงื่อนงำ ตำรวจเริ่มรื้อแฟ้มเหตุการณ์ที่ดูคล้ายกันในช่วงเวลาใกล้เคียง แล้วพบว่าตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2009 มีผู้ชายที่รู้จักกับเว็บหาคู่หลายรายเสียชีวิตอย่างผิดปกติ และทุกคนมีจุดเชื่อมโยงร่วมกันคือ ผู้หญิงที่ชื่อว่าคานาเอะ คิจิมะ หมายจับถูกออกทันที แม้ตอนนั้นยังไม่มีหลักฐานโดยตรงว่าเธอฆ่าคน แต่หลักฐานแวดล้อม หรือ circumstantial evidence ชี้ชัดว่าเธอเกี่ยวข้องกับการตายอย่างน้อย 3 ราย ปมหลังของคานาเอะ คิจิมะ จากผู้หญิงธรรมดาสู่ตัวละครอันตราย วัยเด็กที่ไร้รอยแผล แต่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว คานาเอะเกิดเมื่อปี 1974 ที่เมืองคิตามิ เกาะฮอกไกโด ในครอบครัวธรรมดา ชีวิตวัยเด็กไม่เคยมีประวัติความรุนแรงหรือปัญหาในบ้าน แต่นักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่า เธอเป็นคนแสวงหาความรักตลอดเวลา และต้องการความสนใจอย่างรุนแรง แต่ไม่ใช่ด้วยการสร้างสัมพันธ์จริงจัง เธอใช้มันเป็นเครื่องมือ วัยรุ่นของเธอไม่โดดเด่นด้านการเรียน แต่ฉลาดในการพูดจา และเชี่ยวชาญในการโน้มน้าวคน เธอไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยจึงต้องหางานทำ แต่งานของเธอเต็มไปด้วยการโกหกเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่ต้น เช่น อ้างว่าตนเป็นผู้ประกอบการทั้งที่ทำงานเสริมแปลกๆ ยืมเงินแล้วไม่คืน ใช้ชื่อปลอมออนไลน์ บวกโทรศัพท์ใช้ครั้งเดียวหลายเบอร์ ก้าวแรกสู่การฉ้อโกง เว็บหาคู่ และความรักที่กินเงิน ช่วงต้นทศวรรษ 2000 มีเว็บหาคู่ คอนคัตสึในประเทศญี่ปุ่นเริ่มโด่งดัง คานาเอะใช้ช่องทางนี้แนะนำตัวเองเป็นว่า สาวโสดหน้าตาดีกำลังหาคนจริงจัง และด้วยทักษะการเขียนและพูด เธอจับเหยื่อผู้ชายหลายคนจากวัย 30 ถึง 70 ขึ้นไป
วิธีของเธอ สร้างความสัมพันธ์รวดเร็ว บอกว่ากำลังจะมีรากฐานชีวิตด้วยกัน บอกว่ามีหนี้ มีภาระทางครอบครัว ต้องใช้เงินด่วน มีเพศสัมพันธ์กับเหยื่อเป็นการผูกใจ โอนเงินออกจากบัญชีของเหยื่อ และหายตัวไป หลายคนถูกหลอกเงิน 1-10 ล้านเยน บางคนยอมแม้รู้โดนหลอก เพราะเธอใช้คำพูดที่ทำให้เข้าใจว่านี่คือบททดสอบของรักแท้ ช่วงปี 2007 ถึง 2009 มีผู้เสียหายกว่า 30 คน แจ้งว่าเธอหลอกลวงด้านการเงิน แต่บางคนไม่ยอมแจ้งตำรวจเพราะอายนั่นเอง จากการฉ้อโกงสู่การฆาตกรรม ช่องว่างในระบบยุติธรรม เมื่อเหยื่อบางคนเริ่มไม่โอนเงินให้แล้ว หรือพยายามเลิกกับเธอ สิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้น เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถจัดฉากได้ดีมาก เธอเคยค้นคว้าวิธีจัดฉากฆ่าตัวตาย ผ่านการใช้ถ่านในรถ ห้องปิดมิดชิด มีรายงานว่าเธอเคยค้นหาใน Google ว่า เป็นไปได้ไหม ถ้าให้คนตายด้วยคาร์บอนมอนอกไซด์แต่ไม่มีหลักฐาน เธอใช้เครดิตในการเช่ารถ ซื้อถ่าน และทำให้เหยื่อตายอย่างไม่มีบาดแผล แล้วแสร้งทำเป็นเรื่องเศร้า และเมื่อคนตายไม่มีญาติใกล้ชิด หรือดูเหมือนฆ่าตัวตาย ตำรวจก็ไม่ได้เพ่งเล็งมากนัก นี่คือชัยชนะของเธอในช่วงแรก จุดพลิกผัน หญิงคนนี้คือแม่ม่ายดำ Black Widow เมื่อมีผู้เสียชีวิตติดกัน 3 ราย ตำรวจจากหลายจังหวัดเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลข้ามคดี ประกอบกับการใช้กล้องวงจรปิดจาก ATM พวกเขาเห็นร่องรอย และที่สำคัญ ชื่อคานาเอะ คิจิมะ ปรากฏในลิสต์เหยื่อทุกราย ปี 2009 เธอถูกจับกลางโตเกียว และแม้ตอนแรกเธอแสดงท่าทีคล้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะร้องเรียนด้วยซ้ำว่าตำรวจทำงานหนักเกินจริง และเธอเพียงแค่เป็นสาวที่โดนรักปฏิเสธ แต่หลักฐานแวดล้อมหนักแน่นเกินไป และเป็นหนึ่งในคดีแรก ๆ ที่ได้ใช้ระบบลูกขุนพลเมืองในญี่ปุ่น คดีสู่ศาล ศาลจังหวัดไซตามะได้ตัดสิน เธอมีความผิดฐานฆาตกรรม 3 กระทง และฉ้อโกง 9 กระทง ศาลเห็นว่าพฤติการของเธอคือการวางแผนอย่างชัดเจน หลอกลวงเหยื่อหลายราย ไม่มีสำนึกผิด ตัดสิน โทษ ประหารชีวิต เธอยื่นอุทธรณ์แต่ปี 2015 ศาลอุทธรณ์ยืนตาม และปี 2017 ศาลสูงสุดญี่ปุ่น ตัดสินปิดประตูทุกทาง โทษประหารยังคงเดิม คานาเอะในเรือนจำปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ถึงวันนี้คานาเอะยังปฏิเสธว่าเธอฆ่าใคร เธออ้างว่าฉันแค่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แต่คนพวกนั้นตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่หลายบทวิเคราะห์จากสื่อและนักจิตวิทยาเชื่อว่า เธอเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์เก่งมาก มีความสามารถทางการชักจูงในระดับสูง และอาจมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคม เธอกลายเป็นผู้หญิงไม่กี่คนในญี่ปุ่นที่ถูกพิพากษาโทษประหารชีวิต ความหมายทางสังคมและคำถามต่อระบบยุติธรรม คดีของคิจิมะเป็นกรณีที่ทำให้สังคมญี่ปุ่นเริ่มพูดถึงการตายที่ดูเหมือนฆ่าตัวตายว่าบางครั้งอาจถูกจัดฉาก ระบบยุติธรรมญี่ปุ่นถูกท้าทายว่าพวกเขาต้องตัดสินโทษประหารด้วยพยานหลักฐานแวดล้อม ไม่มีร่องรอยรุนแรง ไม่มีความรุนแรงทางกายภาพ เกิดการถกเถียงเรื่องบทบาทของสื่อที่ทำให้คิจิมะกลายเป็นภาพของปีศาจในสังคม โดยใช้คำว่า แม่ม่ายดำ บทส่งท้าย คานาเอะ คิจิมะไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องในรูปแบบที่เราเห็นในหนัง ไม่มีเลือด ไม่มีการไล่ล่า แต่เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ใช้ความสัมพันธ์เพื่อสังหารคน ความลึกลับอยู่ที่เธอยังคงปฏิเสธทุกอย่าง เธอคือการเตือนใจว่าความสัมพันธ์ที่ผิดอาจอันตรายถึงชีวิต โดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย
ในห้องขังเงียบงันกลางโตเกียว เธอยังคงลืมตาตื่นทุกเช้าเหมือนผู้หญิงธรรมดา แต่นอกห้องนั้นคือโลกที่หวาดผวากับคำว่า แม่ม่ายดำ คดีของคานาเอะ คิจิมะ อาจปิดฉากลงด้วยคำพิพากษาประหารชีวิต แต่คำถามกลับยังคงดำดิ่ง นี่คือฆาตกรเลือดเย็น หรือเหยื่อของความเข้าใจผิด ไม่มีใครรู้จริงๆว่า ในคืนที่เหยื่อเหล่านั้นถูกพบเป็นศพเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอทำให้พวกเขาตาย หรือปล่อยให้พวกเขาตายด้วยความเยือกเย็น ความจริงอาจไม่มีวันถูกเปิดเผย และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัวกว่าภาพยนตร์ซะอีก หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณเสียวสันหลัง ไล่ตามความจริงจนลุ้นไม่แพ้นิยายสืบสวน กดไลค์ แชร์ และติดตามไว้เลย เพราะยังมีอีกมาก คดีจริงลึกลับ ฆาตกรที่ไม่เหมือนใคร และความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ความรัก ความเชื่อใจ และความตาย